สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่กับชาลีครับ สวัสดีครับชาลี
สวัสดีครับทุกคน ชาลีนะครับ
ชาลีวันนี้ พี่อยากถามเกี่ยวกับ resume
ครับ
resume มันคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่าอ่ะทุกคนฟังคำว่า resubae มันเหมือนมาจากคำอะไร resume ใช่ไหมฮะ so ที่ผมทำในปัจจุบันคือบริษัทเรียกว่า resubae นะฮะ ช่วยเหลือคนในแง่เตรียมตัวสัมภาษณ์ เขียน resume ทำ LinkedIn วิธีการ network ให้ได้งานต่างประเทศอะไรก็ตามหลากหลายนะฮะ แต่ง่ายๆก็คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือคุณหางาน
คือจริงๆแล้วในยุคสมัยนี้มันสำคัญมากเพราะว่าเราอาจจะมีข้อมูลในเรซูเม่ของเราหรือ CV ของเราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการที่เราจะจัดให้มันลงตัวให้กับผู้ กับ งานที่จะมาให้ความสนใจเราอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะจัดมันในรูปแบบไหนแล้วก็ใช้คำพูดแบบไหนใช่ไหม
ใช่
ถึงถึงทำ service อันนี้ขึ้นมา
ถูกต้อง โอเค เอาง่ายๆ ขอแบบตลกตลกนิดนึง ปกติตอนเราเล่น Tinder ใช่ไหมฮะ ตอนเราเลือกรูป ใส่โปรไฟล์ ปกติเราอยากจีบคนแบบไหน แล้วก็พยายามทำตัวให้แบบ high ที่สุดหรือออกแนวแนวหนึ่งที่เราอยากจีบแบบ persona ของคนแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ บางคนก็เน้นจีบคนหน้าตาดีอ่ะก็จะลงรูปที่แบบดูดี บางคนต้องการจีบคนที่มีแนวหน่อยชอบเล่นกีตาร์ musician artist หน่อยก็จะลงรูปหรือโปรไฟล์แนวแบบติสติสหน่อยนะ so คล้ายๆ resume เลยฮะ
ก็คือประมาณว่ามันก็มาจากตัวตนเราแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะหยิบเลือกอะไรจากตัวตนเราออกมาขายซึ่งตรงนี้อะมันสำคัญมากกับยุคสมัยนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องและยากด้วยหลายคนทำไม่ค่อยเป็นนะอย่าเรียกว่าทำไม่ค่อยเป็นแต่ว่าอาจจะเรียกว่าอะไรไม่เข้าใจในมุมมองของโลกของการหางานหรือมุมมองของ HR และ Recruiter
คือโลกแห่งปัจจุบันของการหางานกับ Recruiter คือ เราอยู่ในยุคที่เขากำลังหาอะไรอยู่อะ
โอเคถ้ามองในโลก อ่ะในปีนี้แล้วกัน
อืม
เนาะตอนนี้ก็มี AI มีซอฟต์แวร์ที่คัดเลือกคนจากโปรไฟล์ใน Resume จากโปรไฟล์ใน LinkedIn ในที่สุด we are going back to the basics ก็คือการหา soft skill ของคน การหา culture fit ของคนคนหนึ่งว่าคนคนนี้ถ้าสมมติเรารับเข้ามาจะเข้ากับทีมได้ไหม เขาจะสามารถเติบโตได้ไหม มี willingness to learn ไหมเนาะจะเป็น field ที่เรียกว่าอะไร ช่วงที่ coming back to the basics again เหมือนสมัยมันมีช่วงหนึ่งที่แบบคนมองหาแต่เรื่อง skill technical แต่กลายเป็นว่าเอ้ย พวกนี้มันไม่พอนะ ในที่สุดมันก็กลับมาในแง่ persona character อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อมันก็คือมันกลับมาที่เรื่อง EQ แล้วก็ IQ เพราะว่าปกติ
EQ มากกว่านะใช่
ใช่เพราะมันอาจจะมีในยุคหนึ่งคือมัน IQ คือแบบความสามารถล้วนๆ
ใช่
แต่ว่านี่คือมันเหมือนกับ personality เรา behavior เราเราจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญที่ย้อนกลับมาในเรื่องของเรซูเม่ของเราหรือว่า CV ของเราที่เราจะทำขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราทำในรูปแบบที่มันไม่ได้เข้ากับยุคสมัย เขาก็อาจจะมองผ่านไปก็ได้
อืม
ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ก็ ที่จริงแล้วในเรซูเม่เนาะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่แผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งแต่เชื่อไหมอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพหลายๆคนเนาะ ที่จะสามารถเรียกว่าอะไรdetermine ว่าทิศทางในอาชีพของเราจะไปได้ดีหรือไม่ดีนะบางทีมันเริ่มจากแค่แผ่นกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียว
นี่เลยครับ service ของ resubae ครับ แล้ว ชาลีเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ เพราะผมใช้เองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์จริงๆ เลยก็อยากให้เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยครับ ชาลีอยากพูดถึงเมื่อกี้จะพูดอะไรต่อไหม
ก็จะบอกว่าไม่ได้ทำแค่เรซูเม่นะฮะ LinkedIn ด้วย Interview ด้วยนะแล้วก็ขอเสริมนิดนึง LinkedIn สำคัญมากสำหรับคนที่คิดว่าประเทศไทยน่าเบื่อว่ะอยากหางานต่างประเทศนี่แหละ LinkedIn ต้องดีนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากเรซูเม่แล้ว LinkedIn Service ก็มีนะฮะ
อืม
<laughs> เสริมได้เลย
เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค อยากคุยเรื่องโซเชียลมีเดีย TikTok ของชาลี เพราะว่าพอดูแล้วมันเพลินมากเลย มันเกี่ยวกับอะไรอะชาลีสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตามยังไม่เคยดู
โอเคก็เริ่ม
มันหยาบคายไหม มันสนุก
มีช่วงหนึ่งก็ต้องอายุ 18 อัพนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ปรับลงมาเป็นเรียกว่าอะไร ใครก็ดูได้นะฮะ มีช่วงหนึ่งคือแบบพ่อแม่ของเพื่อนจะส่งมา ผ่านเพื่อนว่านี่เพื่อนคุณเหรอลูก แบบเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยแต่พ่อชอบนะมันตลกที่มันทะลึ่งใช่
เอาจริงเหรอ คือ
ใช่
แรกๆมาเหมือนกับเอ๊ะ
ใช่แบบอะไรอ่ะแต่ดูเป็นว่ามันตลกว่ะมันทะลึ่งแต่มันตลกว่ะแต่ anyway fast forward เดี๋ยวนี้เราก็ทำเรียกว่าอะไร คอนเทนต์ในแง่สำเนียงหรือไม่ก็ไป feature review ที่แบบ insider ที่คนไม่ค่อยเห็นนะเราไม่ชอบรีวิวที่แบบคนเห็นกันอยู่แล้วต้องเรียกว่าอะไรต้อง behind the scene จริงๆ
คือที่ติดตามคือรู้สึกว่ามันมีความแบบเบาสมองในขณะเดียวมันแฝงแบบความรู้เข้าไปด้วย หรือว่ามีอะไรที่แฝงเข้าไปที่มันแบบมีเนื้อมีแบบ
ใช่ ครับ
substance
อ่า
เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยไงครับ
ก็หลายคนที่ดูคอนเทนต์เราก็จะบอกว่าเราก็ได้เรียนรู้ภาษาอย่างเช่นสำเนียงสิงคโปร์หรือภาษาจีนคำใหม่หรือแบบอ๋อนี่คือ culture ของต่างประเทศในประเทศนี้เหรอมันก็เป็นเรียกว่าอะไร hidden message ที่คนชอบดูคอนเทนต์เราก็ตรงเนี้ยแต่เราไป research มาเยอะมากนะแล้วก็ โดยการที่ผมโตมาหลายประเทศมันก็เลยเห็นแบบculture เยอะมากก็เลยทำได้
เอออยากพูดถึงเรื่อง research หมายความว่าเวลาเราทำคอนเทนต์ทีหนึ่งอ่ะคือเราต้องทำ research ด้วยใช่ไหม
ระดับหนึ่งอย่างเช่นบางคำหรือวัฒนธรรมบางอย่างก่อนที่ผมจะ assume ผมก็ต้อง double check ก่อนว่าเฮ้ยที่ญี่ปุ่นเขาทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่ไทยเอที่สิงคโปร์เขาทำอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็พยายามไม่ใช้เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่มั่ว นะครับบางทีมันคือคอนเทนต์ที่ research มาแล้วแล้วเราแค่ทำให้มันตลกมากขึ้น
<laughs> ก็คือมาจากตัวเองแหละ
เคยหามากขึ้น
แต่ว่าก็ต้องเพิ่มแบบข้อมูลที่มันชัดเจนนิดนึง
ใช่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  ใช่ ใช่ data driven <laughs>
เด <laughs> แล้วถ้าจะติดตามTikTok ของชาลีมันคือ เป็น what's your account?
charliebralie ครับ Charlie แล้วก็ Bralie follow at your own risk นะฮะ ถ้าอยากดูอะไรทะลึ่งก็ต้อง scroll down เยอะๆหน่อยนะ แต่เดี๋ยวนี้มัน PG มากๆแล้วใช่
มันย้อนกลับไปได้
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับชาลี Can you say goodbye in Singlish หน่อยในแบบในสำเนียง Singlish พูดอะไรยาวๆหน่อย
เอานะ Okay. So thank you everyone for tuning in today. I hope you understand the whole session in Thai. And then if I speak English very fast, I hope you also can catch the main keywords in there. But anyway, if you want to catch Singlish content, I got a lot also on TikTok. You can follow me. Ah, easy.
You got it right? All right. Bye guys. สวัสดีครับ